คำขวัญหมายถึง ถ้อยคำที่แต่งขึ้นเตือนใจ หรือเพื่อให้เป็นสิริมนต์ของ
สิริมงคล
อ่านผิดค่ะ สิริมงคล แก่ชีวิต มีลักษณะเป็นการเชิญชวนหรือขอร้องให้ผู้อ่านผู้ฟังยึดเป็นแนวในการปฏิบัติ มักมีถ้อยคำสั้นกระชับ ส่วนใหญ่มีคำที่สัมผัสคล้องจองกัน เพื่อให้เกิดความไพเราะและง่ายต่อการจำนำไปใช้ คำอวยพร คือ ถ้อยคำที่แสดงความยินดีและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เราจะส่งคำอวยพรในโอกาสต่างๆ เช่น วันปีใหม่ วันคล้ายวันเกิด วันมงคลสมรส คำอวยพรที่เขียนถึงผู้ใหญ่ ควรกล่าวอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอื่นๆ มาให้พร ส่วนคำอวยพรให้เพื่อนหรือผู้มีอายุน้อยกว่า สามารถเขียนตามความพอใจ โดยใช้คำที่สุภาพ ลายมือสวยงาม และเป็นระเบียบ ประกาศคือข้อความที่แจ้งให้ทราบทั่วกัน การเขียนประกาศเป็นการบอกความต้องการหรือข้อเท็จจริงของบุคคลหรือหน่วยงาน เพื่อให้ทราบทั่วกันอย่างกว้างขวางแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้ 1. ประกาศที่ไม่เป็นทางการ เพื่อบอกความต้องการหรือแจ้งให้ทราบ โดยให้รายละเอียดประกอบตามความจำเป็น เช่น ภาพหรือคุณลักษณะที่เด่นชัด 2. ประกาศที่เป็นทางการเป็นประกาศของหน่วยงานราชการหรือเอกชน ซึ่งมีรูปแบบของประกาศกำหนดไว้ชัดเจน ภาษาที่ใช้เป็นภาษาแบบแผนหรือกึ่งแบบแผนไม่ใช้
แบบแผนลูก
แบบแผนไม่ใช่ภาษาพูด
ไม่ใช้
ไม่ใช้ภาษาพูด เพื่อบอกความต้องการให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบหรือปฏิบัติตาม
โอเค